Max Muay Thai.
ในมุมน้ำเงินครับกบเพชรขุนวังหลวงครับ นักชกจากสปป.ลาวในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร โดยในสามฟอร์มหลังของทางด้านกบเพชรที่ฝากเอาไว้ครับ แพ้หนึ่งครับซึ่งก็เป็นการแพ้ให้กับศักดิ์มงคลชัยดานาโมแล้วก็ชนะสองไฟต์ติดต่อกันครับไม่ว่าจะเป็นการชนะน็อกยุทธจักรสิงหเดชายิมและล่าสุดเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ทุ่งมนปอปรีชาครับ จากสังกัดค่ายมวยขุนวังหลวงครับโดยมีเสต้าขุนวังหลวงเป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็มีทางด้านสิงห์น้อยขุนวังหลวงเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน ก็ต้องบอกว่าสิงห์น้อยเนี่ย อดีตคู่ปรับเก่าของบุญมากเพชรอาศิระเนี่ยผันตัวเลยครับเลิกมวยอย่างแท้จริงแล้วก็หันไปเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับให้กับนักชกรุ่นน้อง ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับทางด้านแสงทองเจ้าหมู่เกษตรฮอดครับนายตังติแดเซอร์ นักชกจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ในวัยสิบเก้าปีครับ บอกว่าเป็นเด็กดอยมันเลยครับสามฟอร์มหลังนั้นแพ้สองชนะหนึ่ง แม็กซ์มวยไทยครับ ทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบของเรามีความมันระดับโลกแบบนี้เสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับเป็นประจำครับตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันพฤหัสบดีโดยวันอาทิตย์ก็เป็นแม็กซ์มวยไทยของเราครับความมันระดับโลกแบบนี้ ส่วนในวันจันทร์และอังคารเป็นศึกมวยไทยไฟเตอร์ครับพุธและพฤหัสบดีเป็น TheGlobalFight Champion Challenge โดยทั้งห้าวันครับเวลาเดียวกันครับ สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไปแต่ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมครับบนเวทีบรรเลงกันแล้วครับ พยายามจะจับในทันทีครับทางด้านกบเพชรรัดเอวเอาไว้แต่ไม่ตีครับกรรมการชัยนาทหารพิเศษผู้ชี้ขาดแยกออกมา
นี่นะครับปัดลองกำลังไปเฉยๆครับ เช็คดูว่าคู่ชกซ้อมปล้ำมาดีแค่ไหนครับกบเพชรนี่นะครับลัดล่างมาแสงทองก็ไม่ดิ้นครับปล่อยให้ลัดครับแสงทองอ้าวครับเตะขวามาเอาคืนที่วงนอกครับแสงทอง
นะครับเดี๋ยวครับพยายามจะรัดเอวแต่ว่าแสงทองพยายามจะลูดลูดเอาหลุดตีเลยครับ แม่จับไม่แน่นพอโดนเสียบทันทีครับทางด้านเจ้ากบเพชร ครับแทงซ้ายโต้เข้าไปครับกบเพชรมาถึงจะ จับในรัดเอวแบบนี้ไม่ง่ายซะแล้วครับถูกจับทางได้ครับ
นี่นะครับจับเฉยๆไม่ตีนี่มันจะเป็นเรียกว่าดาบสองคมครับ โดนทางด้านแสงทองยัดเข้าไปตรงๆ กบเพชรตอนนี้ต้องประลองแบบอื่นครับ วงในทำท่าจะใช้ไม่ได้เรื่องครับ
ทางด้านมุมแดงนั้นมียุทธจักร สิงหเดชายิมผู้ที่เคยแพ้น็อกให้กับกบเพชร มาเชียร์อยู่ที่มุมแดงด้วยครับ แต่ต้องบอกว่าก็มาติวเข้มให้กับนักชกรุ่นน้องที่รู้จักกันอย่างทางด้านเจ้าแสงทอง
นี่นะครับเรียกว่าฝากความหวังไว้ด้วยครับแก้แค้นนะพี่หน่อยครับทางด้านยุทธจักรสั่ง เรียกว่าสั่งเสียมาทางหน้าแสงทองมา ครับกบเพชรก็ ยังรอครับยังรอจับในมาแสงทองเสียบขวา กระชากแล้วเสียบทำได้ดีครับแสงทอง
แต่นี่ครับเริ่มจะเถียงเลยครับกบเพชร ขวางแล้วแทงด้วยซ้าย เอาละครับ นี่ครับลูกหนักๆของทางด้านกบเพชรเริ่มทำงาน แสงทองพยายามจะปักหลักรอครับ
เอาละครับหน้าท้องให้บังเดี๋ยวรู้กันครับ ซิทอัพมาไม่ดีโดนบ่อยๆแบบนี้นี่อาการมันออกได้ครับเอาละครับ กบเพชรเดินหน้าลุยเข้าไปหา ตบหมัดขวาแล้วเตะซ้ายตาม
นี่ครับปักหลักรอค้ำเลยครับเสียบซ้าย แสงทองพยายามจะล็อกคอกดมากระชากมาเสียบด้วยขวาคืน แต่นี่ครับไปหันข้างเอียงข้างได้แบบนี้ถูกทางด้านเจ้ากบเพชรขวางแล้วแทงซ้ายครับ เป็นเกมที่ต้องบอกว่า คุณทีผมทีครับผัดกันรุกผัดกันรับครับเอาครับขวาตัดลำตัวเข้าไป
กบเพชรต่อยขวาแล้วเดินติดตามผลงานครับ แสงทองเตะขวาคืนเก็บไว้เกี่ยวแล้ววางแข้งขวาครับกบเพชรเอาละครับร่างกายต้องการปะทะครับเดินจี้เกมเข้าไปหา
วันนี้ก็ต้องบอกว่าดูตรงการยืนมวยของทางด้านกบเพชรเนี่ยก็ถือว่ามาด้วยความมั่นใจ มากพอสมควรเลยครับ นี่ครับการจังหวะค่อยๆย่องเข้าหาเบียดเข้าหาครับ โยกมาทุบขวาเติมซ้ายถ้ามีหมัดเหวี่ยงนำเข้ามาก่อนแล้วนี่ก็พยายามจะเติมแข้งหน้าอีกครั้งเอาละครับ เกมเริ่มมาระอุขึ้นในช่วงปลายยกแรกครับ
พยายามเข้าไปหากบเพชรทุบด้วยหมัดซ้ายแล้วฉีกออกมาครับเอาละครับเตะซ้ายจากกบเพชรแสงทองจับได้ กบเพชรลัดล่างมาแสงทองพยายามลูดแต่ลูดไม่ได้ครับเอาละครับลัดแนวเหนียวหนึบครับกบเพชร
เอาละครับเบียดเอาหน้าทีบหลุดครับถูกศอกขวาของทางด้านกบเพชรสวนเกือบไปแล้วครับแม่หน้าเกือบหายไปแถบเลยครับมาครับแสงทอง พยายามจะโมโหเข้ามาใหม่ถูกทางด้านกบเพชรรัดเอวทำลายจังหวะเลยครับ
โอ้นี่ครับรัดในเหนียวจริงๆครับทางด้านกบเพชร เตะซ้ายเข้ามาแสงทองจับในเอาไว้ครับ จับในได้แต่เป็นกบเพชรชิงเสียบได้เร็วกว่าครับ กบเพชรรัดอีกครั้งแสงทองดันแทงซ้ายมาซ้ายทีขวาทีคือมาจากแสงทองครับ
นี่ก็พยายามจะประลองกำลังต้นแขน แต่ว่านี่ครับซ้ายสกัดไว้ครับทางด้านกบเพชร แสงทองปักหลัก รออยู่กลางเวที ก็ดูครับความยึกยักเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจครับทางด้านแสงทองอะไรครับก้าวเข้ามาแล้วครับเสียบด้วยซ้ายงัดด้วยศอกขวาถ้าพอเปิดเกมบุกได้น่ากลัวครับ
นี่ครับตัดสินใจอยู่นานครับแสงทองอ้าวแล้ว บทกับแสงทองเล่นขึ้นมาได้ครับแสงทองต้องแบบนี้ครับลังเลไม่ดีครับ จับในมากบเพชรหากยังไม่เสียหลักแสงทองแข้งขวามาแล้วแสงทองได้มาชุดใหญ่ๆครับ
นะครับพลิกกลับมาเสียบอีกครั้งแล้วเติมด้วยเข่าซ้าย พอเร่งแล้วเนี่ยทางด้านแสงทองก็ดูเหมือนว่า จะมีอนาคตที่สดใสรออยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ครับออกมาผ่อนเกมอีกครั้ง
ไม่มีความต่อเนื่องครับแสงทองเอาเสียบขวามามียัดขวายัดซ้ายจากแสงทองครับกบเพชรโมโหครับเอาคืนต่อยขวาได้ลัดในสู้จากกบเพชร การไกลไม่มีจังหวะเสียบครับกรรมการแยกออกมา
ลองสังเกตครับท่านผู้ชมครับนี่ครับกบเพชรพยายามจะเหวี่ยงหมัดนำก่อนนะครับ แสงทองพยายามจะ เข้าในอีกทีกบเพชรอ้าว เฉียดไปเฉียดมาครับจังหวะเสียบในของทั้งคู่
กบเพชรชิงเดินครับแสงทองดันแทงซ้ายกบเพชรชูศอกคืนแล้วฟันศอกขวาเข้าไปแสงทองเสียบซ้ายขึ้นมาแทงแล้วขวาเอาไว้โดนกบเพชรหักทิ้งลงไปครับ
กระชากย้อนสอนเลยครับ ก็ได้ช่วงชกเลยครับทางด้านเจ้าแสงทอง กบเพชรใช้ซ้ายคอยค้ำระวังด้วยแข้งหน้าวงในเอาไปหันข้างถูกเสียบสิครับแบบนี้นี่แหละครับเรียกว่าเข้าล่องเข่าครับ
ครับนะเรียกว่าไปเอียงข้างแบบนี้เอาละครับกรรมการชัยนาทเตือนแสงทองครับ เกมกำลังดุเดือดครับ แต่อย่าผ่อนเกมไม่ได้ครับต้องเดินหน้าลุยต่อ
พอผ่อนเกมเนี่ย โอกาสก็น้อยลงไปครับแต่ว่าตอนนี้ครับ นี่ครับมวยตัวเดินกับการเป็นทางด้านกบเพชรครับ ซ้ายขวาแกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเฉียดไปเฉียดมาอยู่เสมอครับ
นี่ครับแลกไปแลกมาบางทีบางครั้งนี่ต้องวัดที่หัวใจครับกบเพชรหัวใจสอบผ่านเนี่ยแสงทองอาแล้วชักจะเรียกมีอาการเอียงให้ตลอดครับทางด้านแสงทองครับ
กรรมการชัยนาทวิเศษเตือนเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อ สามนาทีสุดท้ายครับ
นี่ครับน่าติดตามรับชมครับเกมในยกสุดท้ายครับ กบเพชรกับแสงทองแสงทองเปิดฉากมาเตะซ้ายไปก่อนเตะซ้ายแล้วตามด้วยเตะขวากบเพชรเสียบขวาคืนมาครับเกี่ยวแล้วต่อยขวาไปดันทิ้งไปครับจังหวะก่อนจากจากทางด้านกบเพชรครับ
นะครับโอ้โหมาแทงซ้าย พยายามจะเข้าในคลุกเข้าไปอีกทีโดนทางด้านแสงทองเสียบครับ นะครับเล็งแล้วครับทางด้านแสงทองจับในอีกครั้งพลิกกลับมาถูกกำแพงเข่าเอาพยายามจะตัดก็ตัดไม่ลงตัดเติมได้ครับ เอาละครับแสงทอง ยังทำได้อยู่นะครับยังอยู่ในเส้นทางครับ
โอ้โหลูกนี้โดนถีบ โดนถีบเสียหลักครับแสงทองลุกขึ้นมาสู้ต่อจับในอีกครั้งแสงทองเสียบขวาเข้าไปทีมงานก็บอกให้เร่งเกมแล้วครับ หักล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับจังหวะนวลเนี่ยล้มคว่ำล้มหงายด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่ครับศอกขวาหลุดไปก็รัดเอวอีกครั้งครับทางด้านกบเพชร นี่ก็พอมาเปิดเกมที่ใช้จังหวะรัดเอวเนี่ย ทางด้านแสงทองแก้ไม่ได้ครับไขว้เข้ามาใหม่ จับในเสียบขวา ทางด้านกบเพชร นี่นะครับ ก็ยังแต่งตัวนานเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านกบเพชร
แสงทองถึงตัวได้ครับกบเพชรลัดล่างมาแสงทองเด้งเข้าขวากบเพชรกระชากไปกระชากมาแต่ไม่เสียบตามครับเอาละครับ ยังคงบีบหัวใจครับมวยคู่นี้
ครับซ้ายเข้ามาพยายามจะซัดศอกคืนครับทางด้านแสงทองอะไรครับเกี่ยวได้เข็นอีกแล้วครับทางด้านกบเพชรมือไวใจเร็วจริงๆครับ
นี่ครับจังหวะเตะตัดครับนั้นกบเพชรแสงทองวิ่งเข้าไปหาเตะขวาเข้าไปกบเพชรพยายามเตะซ้ายโต้ขึ้นมาครับ ถีบยันเอาไว้จากกบเพชรแสงทองดันแทงซ้ายอาครับมาเสียหลักครับแสงทอง เสียหลักบ่อยๆไม่ดีครับ
วันนี้เนี่ยหลักไม่ค่อยจะดีเลยครับการยืนมวยของทางด้านแสงทองครับ แต่ว่าก็ยังได้ใจแหละครับ ล้มปุ๊บลุกปั๊บเพื่อที่จะเดินหน้าเอาคืนเสียบซ้าย หาครับกดมาลากแทงอีกทีโอ้เอาหน้าด้านกบเพชรถูกเล่นงานเหมือนกัน เอาโดนไปสี่โดนไปห้าแต่คืนมาหนึ่งมันก็ยังขาดทุนอยู่ครับด้านกบเพชร
ถือว่ายังต้องตามเกมขึ้นมาครับกบเพชรเอาละครับ แสงทองหักกบเพชรล้มลงไป ดันลงไปล้มลงมาทั้งคู่ครับ แสงทองลุกขึ้นมาที่หลังกบเพชรที่ขวา แสงทองจับได้ลัดมาแหมยกช้าไปหน่อยครับ
ครับจิ้มขวาเข้ามาครับทางเจ้ากบเพชร แสงทองยังคงมีความพยายามที่จะบุกต่อเสียบซ้าย ตีด้วยขวาเอาละครับท่านผู้ชมครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนครับ
นี่ครับแลกไปแลกมากลายเป็นกบเพชรครับออกอาการยุบเหมือนกันแสงทองได้จังหวะ เอาละครับเร่งขึ้นมาครับแสงทอง ล้มลงมากรรมการเรียกขึ้นมาครับเรียกขึ้นมาสู้กันต่อมาลุยกันใหม่
เวลายังเหลือนะอะไรก็เกิดได้อ้าวแต่ถูกแบบนี้อีกแล้วครับจังหวะแบบนี้ จังหวะเกี่ยวแล้วเกี่ยวตัดทิ้งครับของทางด้านกบเพชร ครับพยายามจะเขี่ยล่าง แสงทองจี้เข้าหาวางด้วยซ้าย เจอแข้งของทางด้านกบเพชรครับ เอาละครับช่วงท้ายเกมแล้วครับ ครบสามยกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับคู่ที่สองของรายการครับเกมการต่อสู้ในรุ่นพิกัดน้ำหนักห้าสิบสี่กิโลกรัม นี่คือรายการแม็กซ์มวยไทยครับระหว่างทางด้านกบเพชรขุนวังหลวงจากสปปลาวในมุมน้ำเงินกับทางด้านแสงทองเจ้าหมู่เกษตรฮอดจากอมก๋อยเชียงใหม่ครับ นี่ครับสับขวาเข้ามาแล้ว จังหวะเตะมาเมื่อไหร่เนี่ยทางด้านเจ้าแสงทองถูกเกี่ยวทันทีเลยครับ แต่ว่าก็มีในช่วงจังหวะที่เล่นงานคู่ต่อสู้ได้ต้องบอกว่าเป็นชุดเหมือนกันครับนี่ครับเสียบมาเป็นชุดครับแต่ถูกคืนมาหนึ่งครั้งแต่ว่าชัดเจนครับเอาละครับท่านผู้ชมครับไปฟังคำตัดสินกันก่อนครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards for the winner, Blue Corner, กบเพชรขุนวังหลวง Coming up next, Thailand takes on Italy here at Max Muay Thai.